วันนี้มาพูดคุยกันเรื่องโปรแกรมแต่งภาพนะครับ Photoshop นะครับ หลายๆคนผมเชื่อว่า คงเคยสงสัยนะครับว่า เฮ้ยทบเวลาถ่ายภาพพวก เนี่ยครับพวกอาหารหรือพวกอะไรอย่างนี้ ทำไมเขาถ่ายได้สะอาดสะอ้านจังทำไมเขาล้างผลไม้ได้สวยจัง หรือทำไมพื้นเขาสะอาดจังนะครับ ความลับอยู่ตรงนี้ครับเอ่อ ทุกภาพที่สวยๆอย่างนั้นสะอาดสะอ้านอย่างนั้นก็คือผ่านการรีทัชนะครับ เดี๋ยวผมจะทำภาพนี้ให้ดูนะครับ ภาพนี้ถ่ายมาตอนถ่ายก็ ถ่ายด้วยมือ ก็คือว่าไม่ได้ใช้ขาตั้ง ก็มันเลยเอียง ก็ขั้นแรกผมก็จะขอ crop ก่อนนะ crop ให้มันได้ เส้นที่เราอยากได้นะครับ น่าจะโอเค นะ crop เสร็จนะครับ ก็ ต่อไปก็จะ retouch นะครับ ผมก็จะเติมส่วนที่ มีปัญหาไปนะครับ ใช้เครื่องมือนี้ครับ Stamp Tool เนี่ยนะครับ เป็นเครื่องมือโบราณของ เอ่อ Photoshop มากๆเลยนะครับ มีทุกเวอร์ชันนะครับ ฝึกใช้ให้ถนัดนะครับ เนี่ยผมก็จะทำให้ดูก่อน ยังไม่สอนใช้เครื่องมือนะ ผมจะ สแตมป์ เติมส่วนที่ มีปัญหาไปก่อน ซ่อมกัน ส่วนที่เรา crop แล้วก็ รายละเอียดมันไม่ได้ อันนี้ได้แล้ว คราวนี้มาดูที่ตัวพริก crop เสร็จ ถ้าผมลองแต่งสีหน่อยนะครับ ผมไปที่ Image แล้วก็ Auto เลยครับ ผม Auto Contrast นะครับ เพื่อให้สีมันยังอยู่ ก็ความสว่างก็มากขึ้นเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวนะ ขอ back ไปดู เนี่ยครับ แค่ Auto เลยครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับ เสร็จแล้ว ผมก็ทำการดำเนินการลบเลยครับ ต้องค่อยๆทำไปนะครับ ใช้ clone stamp เหมือนเดิมครับ จุดของพริก จุดดำของพริกเนี่ย แล้วก็ clone stamp ไปเรื่อยๆก่อน เอาจุดใหญ่ๆก่อนครับ ที่เรามองเห็นก่อน ถ้าเราทำ เราทำไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นเลยครับว่า โอ้ จุดไหนที่ บกพร่องนะครับ ของภาพเนี่ย ตรงนี้เห็นชัดเลยครับ เป็นหลุม ก็สแตมป์ตรงนี้มา อ่า ไงครับ ทำไปเรื่อยๆครับเนี่ยก็มองเห็นตรงพื้นอีก ที่มันรบกวนสายตาครับ จุด จุดพวกนี้เนี่ยบางทีคิดว่าไม่สำคัญแต่ว่า มันรบกวนมากๆครับ มันดูไม่สะอาด เจออะไรก็ลบไปครับ ค่อยๆขยายไปเรื่อยดูเรื่อยๆครับ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ขอจุดใหญ่ๆก่อนนะ อันนี้มองเห็นว่าจุดใหญ่ ค่อยๆไปทีละนิดนะครับ ทำให้ดูเลยครับ พอเราลบชิ้นส่วนใหญ่ๆออกไปแล้วเราก็จะมองเห็นเรื่อยๆครับ ว่า ตรงไหนมัน เป็นจุดที่รบกวนสายตานะครับ ก็ค่อยๆลบไป นี่ฝุ่น ฝุ่นเล็กๆตอนเรา ทำความสะอาดก็ไม่เห็นนะครับ แต่ว่าพอเราถ่ายภาพแล้วเราขยายดูเนี่ย แหม เต็มๆ แล้วก็ผิวของ พริกที่เราถ่ายพริกเนี่ยมันไม่สดแล้วล่ะ แต่ว่า พอใกล้เหี่ยวแล้วก็ไปถ่ายเฉยๆวันนี้ถ่ายแบบ แบบหยาบมากครับ วัตถุดิบก็ไม่ได้สดที่อย่างที่เราต้องการนะครับ ไม่เป็นไร อันนี้ ก็ยังพอส่งขายได้ครับ แต่ถ้า ก็อยากแนะนำให้ อะไรนะละเอียดละอ่อนพิถีพิถันกว่านี้นะครับ ถ้าจะ ถ่ายส่งขายจริงๆ อืม เดี๋ยวเราขยับไปเรื่อยๆ เจอ เจอฝุ่นเรื่อยๆครับ มันจะ เราจะเจอเองแล้วเราก็จะมาสแตมป์ลบไปเรื่อยๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องระวังก็คือจอเรา ถ้าจอเรามีฝุ่นบางทีเราก็จะหลอกเราได้ครับ เราจะเสียเวลา นะครับ จุดเล็กๆเราขยายไปแล้วก็จะเจอ ตุ่มพวกนี้ ฝุ่นเล็กๆที่เหมือนไม่สะอาด เหมือนเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยครับ ลบออกค่อยๆลบไป เนี่ยบางทีเส้นพวกนี้เล็กๆน้อยๆก็ทำให้เราแบบ ไม่ มันน่าจะสะอาดกว่านี้อะไรเงี้ยครับ ผมเอาเส้นนี้มันคืออะไรของหินเนี่ย เดี๋ยวลบ ให้เกลี้ยงครับ ที่ อีกอย่างอีกนี่ครับ ตรงนี้ตุ่มเหมือนรอยด่าง บางอย่างเราก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปครับ ขยายแล้วก็ดูไปเรื่อยๆก็จะเจอนี่ครับเล็กๆนี่ ใช้เครื่องมือตัวเดียวครับ clone stamp บอกเลยโอ้ ถ้าเราเราลบผิดพลาดนะครับ แล้วก็ นี่เลย history แล้วก็ back ได้ครับ back ได้หลายคำสั่งเลย นี่เป็นไฮไลท์หรือเปล่าอ๋อ บางทีเล็กๆน้อยๆก็ ค่อยๆทำไปครับ ทำยิ่งเอ่อทำไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งเราจะเห็น เองว่าเราจะควรจะลบอันไหนนะครับ มันจะเป็นอัตโนมัติเลย ย่อขยายเลื่อนดูไปเรื่อย ก็จะเจอไปเรื่อยครับ ยกเว้นว่าเราแบบ พอละแค่นี้แหละอย่างเงี้ยขี้เกียจแล้ว นี่ยังเห็นตุ่มเล็กๆอันนี้ครับเดี๋ยวสแตมป์ทิ้งไปเลย โอ้ขยายเวอร์เกินนะครับ เราแก้ไขได้หมดนะครับพวกนี้ ภาพถ่ายหนึ่งภาพ ไม่ได้ แบบว่า ง่ายขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้ว่า โอ้ยถ่ายแล้ว ง่ายจังเลยช่างภาพมันไม่ขนาดนั้นครับ ยังต้องมาทำอะไรพวกนี้อีกนะครับ แล้วตรงนี้ขอซ่อมผิวผิวเอ่อ พริกที่มันไม่สวยหน่อยนะ เดี๋ยว ผมเจอตรงนี้อันหนึ่ง นิดเดียวครับ เอาสแตมป์ซ่อม stamp tool ตัวเดียว ช่างมัน จุดเล็กๆอันนี้นะ ค่อยๆเก็บไป นี่ผิว พอเราลบไปสักพักหนึ่งเราจะเห็นว่าเฮ้ยผิวมัน เป็นรอยที่ไม่สะอาด แล้วก็ แนะนำอีกวิธีก็คือว่า เทคนิคนะครับก็คือขยายให้สุดเลย ขยายให้สุดแล้วเราก็สแตมป์ส่วนนั้นเป็นจุดเล็กๆไป งานเราจะเนียนครับ ถ้าเราสแตมป์แบบว่า ตอนที่เราขยายใหญ่ในงานมันก็จะไม่เนียน นะครับแทบจะดูไม่ออกเลยว่าเราผ่านการสแตมป์มา ขยายใหญ่สุดแค่ไหนก็ใหญ่สุดจนเราเนี่ยครับแตกแล้วก็พอเราขยายแตกเสร็จแล้วก็ย่อลงไปจึ๊กหนึ่ง ก็จะ โอ้นี่คือขยายสุดของเราละ เก็บไปเรื่อยๆครับ นะครับยังไม่เสร็จนะไปเรื่อยๆก่อน โอเคนะครับนี่คือหลักคิดของการทำทำงาน ภาพถ่ายของเรานะครับ ก็จะนั่งลบกันไปอย่างนี้นะครับจนกว่าจะ ว่าเราพอใจ เราก็จะได้งานที่ สวยสะอาดก็ ส่งขายได้ครับ ตรงนี้ตรงนี้ลายหินมันกวนสายตา ขอลบทิ้งไปเลย อ่าโอเคไหม เส้นนี้ก็เส้นอะไรนี่ลบทิ้งไป ครับลายหินบางลายก็เก็บไว้แต่ตรงนี้ มันเป็นลายขูดขีดที่ไม่สะอาดนะครับ ขออนุญาตสแตมป์ลบ ลบลบให้เละ ครับ อันนี้ก็พอพอเราลบใส่สักพักหนึ่งเอาจุดพวกนี้ก็รบกวนสายตาอีกก็เอาไปเรื่อยๆครับ โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับแนวคิดประมาณนี้ วันนี้มานำเสนอแนวคิดในการ ทำภาพครับ เจออีกแล้ว นิดๆหน่อยๆพอเราทำไปสักพักอะไรที่มันนิดๆหน่อยๆก็เราก็จะยอมไม่ได้นะครับเนี่ยจุด อะไรเนี่ย จริงๆก็ยอมมันไปเถอะแต่ก็นะ ไม่ได้ ครับ ตรงนี้สีที่ มัน คืออีหยัง ก็ลบมันไปครับ เนี่ยเห็นจนได้ นะครับ เห็นอีกจนได้ นี่เรา จุดรบกวนสายตาเล็กๆน้อยๆนี่บน บนชิ้นงานพริกเราก็ยังเห็นไปเรื่อยๆครับ เมื่อเราทำไปก็อย่างที่ผมว่าครับ มันจะอัตโนมัติเลยครับว่าเฮ้ยตรงนี้มันไม่สวยว่ะต้อง ซ่อมมันสักหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคนะครับ ผมว่าน่าจะโอเคละ ไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ มีปัญหาเรื่องการถ่ายภาพก็ส่งข้อความพูดคุยกันได้ครับ แนะนำได้ทุกเรื่องครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ แต่ขอลบไปเรื่อยๆ ไม่หยุดหรอกครับ จนกว่า จะพอใจ ลุยต่อแล้วครับ